สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Thita พาเพลิน พาทำ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมาก มืดแล้วนะคะ <laughs> อยากกินค่ะ อยากกินแซ่บๆ ไม่ได้กินแซ่บๆมาหลายวันแล้วค่ะ วันนี้หยุดพักผ่อน ตาบวมตุ๋ยเลยค่ะ ก็ เครื่องผสมของเราก็ไม่มีอะไรมาก เมนูยอดฮิตของชาวยูทูบเบอร์เลยนะคะ มะนาว ผงฟรุ้งฟริ้ง พริกป่น ต้นหอม หอมแดง แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนิดหน่อยค่ะ แล้ววันนี้ Thita จะใส่น้ำปลาร้าแม่อีพิมค่ะ อืม มาชิมกัน ชิมน้ำปลาร้าก่อนค่ะ แอบชิมไปแล้วค่ะ อุ๊ย อืม หอมอร่อยมากค่ะ อืม ถูกใจค่ะ ไม่หวาน Thita ไม่ชอบกินหวานค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำอุ่นนิดหน่อย น้ำร้อนต้มสุกค่ะ มาค่ะ เรามาลงมือทำกันค่ะ นี่นะคะ เครื่องปรุงของ Thita ไม่มีอะไรมากค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ไปในเมืองก็ กินของเท่าที่มีอยู่ในบ้านนะคะ วันนี้ผักมาด้วยแต่ ไม่ได้ไป เพราะว่าไม่มีรถไปค่ะ รถที่บ้านพังหมดเลยค่ะ กินเท่าที่มีในตู้เย็นนี่แหละค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าสีสวยมากเลยค่ะ สองทัพพี น้ำปลา หนึ่ง พริกป่นใส่ลงไปเลยค่ะ คนค่ะคน สีเหมือน สีกับกลิ่นเหมือน กะปิหวานเลยค่ะ หอม น้ำลายแตกยังไม่ทัน ชูรสค่ะ ผงฟรุ้งฟริ้ง ชอบมากใส่มาก ชอบน้อย ใส่น้อย ชอบมากแซ่บหลาย บีบมะนาวลงไปค่ะ บีบให้หมดค่ะ น้ำเยอะค่ะ มะนาวต่างแดนไม่มีเมล็ดนะคะ เวลาเขาแพงก็แพงแพงลูกละห้าโครนก็ ประมาณห้าสามสิบห้าเกือบยี่สิบเวลาถูกก็สี่ลูกสิบค่ะ น้ำลายแตกกันหรือยังคะ อยากกินไปหมดทุกอย่างค่ะ แต่ ขี้เกียจค่ะวันนี้ ขี้เกียจมาก น้ำอุ่นหนึ่งทัพพีค่ะ อืม อร่อย ผักค่ะผัก ใส่หัวหอมลงไปก่อนค่ะ คนให้เข้ากัน หัวหอมนี้มีความเผ็ดร้อนนะคะ จี๊ดจี๊ดแบบเขาเผ็ดไม่เหมือนของเรา เผ็ดออกหวานค่ะ แล้วก็ ข้าวปุ้นของเราค่ะ เป็นเส้นแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย บุ้มบึ้มลงไปเลย อีกสักนิด กินคนเดียวค่ะวันนี้ คนค่ะคน พอไหม อิ่มไหม เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอืด เดี๋ยวกินไม่หมดแล้วมันจะไม่แซ่บ สีเป็นไงคะเพื่อนๆผ่านไหมคะ แล้วก็ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ชิมเบิง ชิมเบิง อืม ขออนุญาตใช้นิ้วเลยนะคะ นิ้วมือ อืม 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 Thita ชอบเป็นเปรี้ยว อร่อยแล้วค่ะ รสชาติถูกใจ เสร็จแล้วค่ะ มาจ้า มาจ้า มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ อืม อันนี้เป็นยอดอ่อนถั่วลันเตาค่ะ น้ำลายแตก อืม อืม ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้ อืม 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 แซ่บจี๊ดอ่ะ อืม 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 ปลาร้าแม่อีพิมนี่ ถูกใจเลยค่ะถูกใจ Thita ไม่หวานมาก อืม อืม อืมแซ่บมาก อืม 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 หัวหอมค่ะ อืม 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 เหลือแต่ผักแล้วค่ะ อืม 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 <coughs> แซ่บแฮง วันนี้Thitaไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามและรับชม บ๊ายบาย